สวัสดีครับพบกับช่างบอลนะครับ วันนี้มารอส่งของเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ มีกรงสองใบเหมือนเดิมครับ อันนี้ไปอ่างทองนะครับ พี่รอรับได้เลยนะครับ ที่เห็นคลิปแล้วก็ นี่ครับกรงของพี่นะครับสองใบ ไปอ่างทองนะครับ ส่งวันนี้วันพุธนะครับ ปีหกสี่เดือนสิบสองนะครับ นี่ครับ นี่ครับขออนุญาตส่งของ เอายัง
อ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างบอลนะครับ วันนี้ช่างบอลก็จะมา รีวิวเป็นกรงนกเขาใหญ่นะครับ ก็จะได้จัดส่งก็วันนี้ส่งสองใบ ครับผม ก็นี่เราส่งสองใบนะครับ เป็นแฟลตนะครับ เรามีกรงสองใบแบบนี้ก็จะไปจังหวัดอ่างทองครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยสองใบ นะครับ นี่ก็ งานนี้ก็มีเรื่อยๆนะครับ ถ้าท่านไหนอยากสั่งก็สั่งได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ก็จะล่าช้าหน่อยนะครับ การสั่งของเพราะว่าผมก็มีงานทำประจำนะครับ ก็หลังจากเลิกงานถึงจะทำงานแบบนี้ได้นะครับ ก็ เผื่อพี่นะท่านไหนสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ นี่ครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ